เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาอยู่ผมมิลามาคุงเองนะฮะวันนี้มาอยู่เกมเว็บเช่น Y8 เกมกันนะฮะเป็นเกมที่จะถูกปิดตัวแล้วนะแต่ก็ เราก็มาเล่นก่อนที่จะถูกลืมเลือนกันดีกว่านะย้อนสมัยในยุคของเด็กร้านเกมในเวลาผมอายุ9ขวบเองนะฮะเอาเราจะหาเกมมาดีกว่าเช่นไม่ Minecraft Parkour Block ไอ้ Parkour Block 3D เป็น Minecraft เห็นภาพเป็นเหลี่ยมก็เป็น Minecraft หมดแล้วเล่นไหมเอาละเราก็เข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มของ Minecraft เราก็มาที่สตาร์ทกันเลยไงล่ะโอ้โหทำไมคุณไม่ได้ parkour Minecraft ไม่เล่นโอ้ ผู้ชมผมเมื่อกี้ตัดออกผมไม่อยากจะโม้นะครับว่าผมเก่ง Minecraft parkour มากครับดูไว้นะฮะ ไม่เกี่ยวว่าแบบซ้อมๆไม่เฉยครับดูไว้ ไม่ไง เป็น โอ้โหเชี่ยเสียงดังโอ้โหเสียงดังมากแล้วเสียงแป๊บโอ้โหเปิดเสียงไม่ต้อง80มา ไม่ครับปากุ ไม่เกี่ยว เอาเป็นว่าเรามากระโดดแบบชิวๆดีกว่านะดู ไม่ เห็นไหมครับทุกคน เราต้องโดดทางนี้นะแต่ว่าผมคิดว่ากับการที่รัดตรงนี้นะจะเป็นอะไรที่ไวกว่า จริงด้วย เสียงเกมมันก็ดังไปไหนเนี่ยเรามาอยู่อันดับด่านที่3โอ้โหก็แบบโอ้ยนะเราต้องแบบไป กูก็เหมาะเจาะเดินลงไปแล้วเกินเนาะเอาใหม่ ไปฮึบฮึบไม่เป็นไงบอกแล้วผมว่าไมค์ครับปากลัว of the king of the year อะไรเนี่ยพูดอะไรเนี่ย โอ้2ดาวเองเหรอน้อยไปว่าผมว่าเก่งเกินเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยให้เราโดดลงไปข้างล่างนะฮะก็แบบเหมือนอะไรอ่ะเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะผมก็จำไม่ได้ละตบดอกอะไรสักอย่างช่างมาเหอะเราก็โดดลงไปดีกว่า advance ไหมท่านผู้ชมครับเราจะ advance ดีกว่าฮะเราจะแบบใช้ความไวไงความไวในการถอยหลังนะฮึบ ฮึบอุ้ย เป็นไงก็บอกแล้วผมเก่งเกินเอาโมชิบหายเลย อาช่างมันอะไป ดูไว้ดู ช่างแม่งอีกรอบนึง ไม่เล่นแม่งละเอ้ยเอาละ <laughs> ผมก็เห็นเกมนี้น่าสนใจเลยนะเขียนว่า Kill time in your office ฆ่าเวลาในออฟฟิศของคุณอ๋อเราต้องน่าจะอะไรไม่รู้นะให้เรากดคลิกนะเองนะอ่านไม่รู้เรื่องครับอะไรเล็บทาเล็บอะไรไม่รู้มีเรากดด้วยนะโอ้เราต้องคลิกเราต้องข้ามค่าเวลานะค่าเวลาเหลือเวลา1 นาทีกับ21 วิ ก็แบบเสร็จแล้ว เจ้านายเดินมาฮะไม่ได้ทำอะไรค่ะ <laughs> อุ๊ยอ๋อต้องรอให้คนนี้ผ่านไปมันเป็นเจ้านายเนาะก็เรามาฆ่าเวลา มาทำเล็บทำเล็บทำเล็บรีบๆทำนะก่อนที่เจ้านายจะมาเอาดิ ทำไมไม่ให้เราปาดให้เราปาดง่ายกว่าเยอะเลย ไม่มีใครมาดึงออกครับดึงออกเร็วๆก่อนที่เจ้านายจะมาดึงไม่ได้ตรงนี้ดึงไม่ได้เป็นไรไม่รู้ กดออกไงกดออกไงเขาเดินผ่านไปเขาไม่มองเขาไม่มองไม่มองครับ รีบกดเลยกดไม่ติดกดไม่ติด กดไม่ติดโอ้เสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วโอ้โหต้องมาเก็บอะไรเล็กๆนี่อีกอะเร็วซี่เร็วซี่โคสโอเคอะ ไม่ได้ทำอะไรครับทำงานครับทำงานไปเยอะไปเรื่อยมาแล้ว เหลี่ยมจัดนะเราเนี่ยแต่มันไม่เห็นจะเหลี่ยมเลยเล่นอะไรเนี่ยม้วนผมนะมันต้องม้วนผมนะคลิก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  ดันเลยนะโอ้ ก็แบบง่ายเกินง่ายเกินไอ้มาร์กหน้าคืออะไร ขอให้เราคลิกนะฮะ แย่แล้วคือเราปิดหน้าต่างนั้นยังไงอะ เอาเป็นว่าเอามาร์กหน้าก่อนเลยแล้วกันอันนี้เราปิดได้ไหมโอ้ตอนมาร์กหน้าเราต้องรอด้วยนะฮะเราปิดหน้าต่างไม่ได้เอาไปอะไรเราแบบ สบายไหมคุณผู้หญิงหน้าใสทำงานหน้าใสพิมพ์แชทโอ้โหกูยิ่งลืมอะไรเนี่ยต้องกดคลิกเลยปิดทำไง ปิดอ๋อเรากดคลิกตรงจอได้นะฮะ ไปทำงานอันนี้ให้เราทำไงพิมพ์อ๋อต้องกดคลิกตรงจอเพื่อปิด ถัก กด ปิดก่อนนะฮะกดทีจังเลยเดินมาเฉยๆอ่ะฮะ <laughs> พี่ทำอะไรนะไม่เห็นไม่ทันเห็นเอาเป็นว่า ไม่กลับไปยุ่งดีกว่าเอาทำมันที่มันง่ายๆก่อนนะฮะอันนี้โอเคเสร็จทำงานปกติทำงานปกติครับไม่ทำงานไม่มีตกค่ะไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆนะจริงๆไปเลยเร็วโอเคคลิกนะคลิก เร็วๆสินี่ ก่อนที่เจ้านายจะมาเราต้องทำให้เสร็จก่อนนะฮะเรียบร้อยฮะ นี่ผมงงกับตรงพิมพ์แชทเนี่ยดึงขนตาดึงขนคิ้วคิ้วดึงขนคิ้วต้องรีบๆนะผมก็คลิกไปโดนซะด้วยนะปิดก่อน ไม่ได้ทำอะไรจริงๆเดินไปดึงขนคิ้วดึงขนคิ้ว ต้องรีบๆนะฮะ เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วเหลืออีก30วิเราทำได้หรือเปล่าเราทำได้หรือเปล่า ต้องเวลา หลับนะฮะ โอเคดันทำงานเหลือไอ้ตรงนี้ฮะเหลือแชท20วิไปเถอะขอร้อง <laughs> ก็ไปยืนดูนะไงฉันรู้นะว่าเธอเนี่ยแอบอู้งานไม่แน่นอน อันนี้ให้เรา ทำไงพิมพ์เหรอพิมพ์หรือยังไงหรืออะไรหรือไขควงกุญแจปอะไรอะไรยังไงผมพิมพ์อะไรไม่ได้เลยนะฮะเหลือ8วิสุดท้ายอย่าหันมามองนะนั่นไง6วิสุดท้ายผมว่าผมไม่ผ่านแน่ๆหรือต้องคลิกต้องคลิกคลิกไหมคลิกคลิกคีย์บอร์ดคลิกอะไรคลิกคลิก ขี้ขี้ขี้ เวลาหมดแล้ว อะ แค่นี้อ่ะอะ เอาเรายังงงอยู่เลยเอาไปว่าเปลี่ยนเกมอะหาเกมนะฮะเอาเป็นว่าอีกสักเกมก็จะไป อันนี้เฮียอะไรเนี่ย <laughs> รักษาตีนโอเคโอเค เกมรักษาตีน โอเคมา เราเป็นหมอนี่ ขี้ออกนะฮะวางในถังขยะ คุณผู้หญิงคะอย่าร้องนะมันไม่เจ็บค่ะ มันไม่เจ็บ นี่ ต่อไปเอาสำลีซับเลือด อ๋อ ถูอย่าไม่ใช่คลิกก็จะคลิกอย่างเดียวเลยเขาก็พอกอยู่ move the mouse ขยับปากคนละเมาส์เอาน้ำแข็งมาครบอ๋อ ใส่ยานะใส่ยา ใส่ยาไปใส่ยาไป แผลหายไว เหม็นตีนไหม ถามคุณหมออ๋อตบเปี้ยอ๋อให้เราทายาให้สนิท ตีนคนไข้ก็เหม็นเหมือนกันนะคะเนี่ยออกมานอกจอเลยเย็บเย็บเย็บ แปะพลาสเตอร์ แปะ รอเวลานะฮะคุณหญิงคะอีกแป๊บเดียวตีนคุณก็จะสะอาดแล้วค่ะ เอาผ้าเย็นนะฮะเช็ดเช็ดฮะเช็ดรอยออก ตีนดำเหมือนกันนะเนี่ย ใช้เครื่องอะไรโอ้โหสแกนเชื้อโรคเช็ดขนาดนี้ยังมีเชื้อโรคอีกเหรอ คลิกคลิกฆ่าเชื้อโรค อ่ะ มีเชื้อโรคในตีนฉีดยาอีกเหรอ จิ้มจิ้ม ดู ดึง โอเค โอเค ก็น่าจะเป็นยานะครับยา ผ่าตีนไหมผ่าตีน หน้าบึ้งเลย so sad ต่อเวลาไป กูจอบ เอาโฆษณาก็เอาเป็นว่าเราก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะ <laughs> ก็ไม่รู้จะเล่นเกมไปแล้วก็ไว้ถ้าชอบก็เอาไว้ part หน้าพาสต้าเลยไหมล่ะเอาไว้ part หน้านะฮะก็แบบผมจะมาทำตอนว่างนะก็ถ้ามีไฟก็จะทำถ้าไม่มีก็ไปทำ <laughs> เอาเป็นว่าเจอกัน part หน้าครับบ๊ายบายเจอกันครับ see you later.